สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ2 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านจะได้รู้เองครับว่าระหว่าง2เหรียญนี้ อยู่ที่อันดับเท่าไหร่ราคาเป็นยังไง UNC เป็นยังไงและผ่านการใช้จะมีราคาไหมอย่างนี้แหละครับท่าน ไม่ใช่ว่าราคาจะอยู่ที่หน้าเหรียญมันก็ปกติธรรมดาครับที่อยู่หน้าเหรียญ แต่ที่เราจะไป หวังกางเกงกำไรในวันข้างหน้านั้น มันจะพอมีไหมอย่างนี้นะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจะได้รู้เองล่ะครับ มาดูนี่ครับเหรียญแรกก็เป็นสีเงินนะครับระหว่าง2เหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างครับสีเงินกับสีทองครับท่าน นี่ครับ สีเงินกับสีทอง2เหรียญนะครับต่างพศนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่9ครับท่านสังเกตดีนะครับยังไม่ทำการล้างแต่เงาวับขนาดนี้มันน่าเก็บสะสมไหม บรมรูปพระองค์ท่านครับก็สวยงามครับนี่ครับเป็นพระ เหรียญอย่างบางพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเหรียญอย่างบางนะครับเนี่ย ส่วนขอบมุมนะครับ นี่ครับด้านนอกคือเรียบสนิทเลยครับส่วนตรงกลางข้างในคือ เป็นรูปไข่ปลาครับวงกลมนี่ครับรูปไข่ปลาครับ เป็นไข่ปลานะครับท่าน นั่นแหละครับ ผมปากกาผมไม่ได้เปิดขึ้นหรือไงนี่ครับโอ้ยออกสีหมดเลยน่าทุเรศมากเลยครับเนี่ย ขูดออกแล้วครับ นี่ครับ คือจริงๆมันเป็นสีเมจิกครับเนี่ยไม่ใช่ปากกาหรอกครับเพราะปากกาผมเอาขึ้นแล้วแต่ว่ามันเป็นเลข2ที่เขาเขียนไว้ พวกแม่ค้า เขาจะสับสนครับระหว่างเหรียญ1 บาทกับเหรียญ2 บาท เพราะว่ารีบๆทอนอย่างนี้เขาจะเอา ทอนออกมากลายเป็นเหรียญบาทไปเฉยเลยครับแบบนี้นะครับเพราะว่าเหรียญมันก็ใกล้เคียงกันครับเป็นสีเงินด้วยกันแล้วก็ จะใหญ่ห่างกันแค่นิดเดียวแค่นั้นเองครับสำหรับนี้น้ำหนัก4 กรัมนะครับเหรียญ10 บาทนี่ครับตอนเหรียญ2 บาทนี่ครับ น้ำหนัก4 กรัมนะครับมันก็เลยใกล้เคียงกันสำหรับเหรียญ1 บาทนั้น น้ำหนักแค่3 กรัมเองนะครับท่านดูสิครับนี่ ส่วนด้านหลังกับประเทศไทยพ.ศ. 2549 ครับท่านส่วนตรงกลางคือวัด สะเกตครับท่านตรงกลางนี้นะครับ นี่ครับปีพ.ศ. 2549 เนี่ยติดอันดับอยู่ที่อันดับที่4ครับท่าน ป ผลิตอยู่ที่ 107,872,500 เหรียญนะครับท่าน ผลิตอยู่ที่ 107,872,500 เหรียญนะครับท่านสำหรับสีเงินนะครับ มาดูเหรียญที่2ครับเนี่ยนี่ครับภูมิพลอดุลยเดชเช่นเคยครับสำหรับเหรียญสีทองนะครับ ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่9ครับ นี่ครับบรมรูปก็สวยงามไม่เบาครับสำหรับเหรียญนี้ครับเงาวับเส้นเดียวกันครับเนี่ย ก็เป็นเงาวับเหมือนกันครับเนี่ยสวยงามครับยังไม่ทำการล้างนะครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญก็ใกล้เคียงกันครับ นี่ครับมาดูสิครับเนี่ยกรอบเฟืองครับกรอบเฟืองนี้จะยาวกว่าเหรียญ10 บาทนะครับกรอบเฟืองสลับเรียบครับ จะยาวกว่าเหรียญ10 บาท ทั่วๆไปนี่แหละครับใหญ่กว่าด้วยครับยาวกว่าครับ มาดูด้านหลังครับนี่ ประเทศไทยปีพ.ศ. 2558 ครับท่าน ส่วนด้านล่างคือ2 บาทแล้วก็2ครับส่วนตรงกลางคือวัดสระเกศพูดง่ายๆคือเปรียบเทียบพูดง่ายๆตรงๆก็คือวัด ภูเขาทองของเรานี่แหละครับท่านแต่คือวัดสระเกศนั่นแหละครับเป็นเหรียญ2เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2558 นี้ ติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ครับอันดับที่6ครับท่าน5อันดับที่6ครับ ผลิตอยู่ที่155 ล้านพอดีเลยครับท่าน155 ล้าน ปีพ.ศ. 2558 นี้ผลิตที่155 ล้านเหรียญนะครับท่าน เป็นอะไรที่ผลิตเยอะแต่หาตอนนี้หาไม่ค่อยมีแล้วนะครับ